สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักจากไทย PBS ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานเครื่องผลิตออกซิเจนและถังบรรจุก๊าซออกซิเจนพร้อมอุปกรณ์สำหรับช่วยเหลือชาวอินเดียที่ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ณ สาธารณรัฐอินเดีย เวลา 14:04 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายจิรายุอิสรางกูลณอยุธยาองคมนตรีเชิญเครื่องผลิตออกซิเจนและถังบรรจุก๊าซออกซิเจนพร้อมอุปกรณ์พระราชทานไปมอบแก่นางสุจิตราทุไรเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอินเดียประจำประเทศไทยณฝูงบิน 601 กองบิน 6 กองบัญชาการกองทัพอากาศโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ในการจัดหาอุปกรณ์ดังกล่าวเพื่อพระราชทานสำหรับช่วยเหลือชาวอินเดียที่ติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ณ สาธารณรัฐอินเดียทั้งนี้กองทัพอากาศจะดำเนินการจัดส่งสิ่งของพระราชทานดังกล่าวไปยังสาธารณรัฐอินเดียเป็นการเร่งด่วนเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ป่วยโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในสาธารณรัฐอินเดียซึ่งมีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ซึ่งสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด -19 ภายในสาธารณรัฐอินเดียอยู่ในภาวะวิกฤตมีผู้ป่วยเป็นจำนวนมากส่งผลให้อุปกรณ์ทางการแพทย์และถังออกซิเจนขาดแคลนทั่วประเทศ รัฐบาลอินเดียได้เร่งจัดตั้งศูนย์ฉีดวัคซีนโดยเฉพาะในกรุงนิวเดลีซึ่งเป็นจุดที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดในขณะที่หลายประเทศอาทิสหราชอาณาจักรสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีและสหรัฐอเมริกาได้จัดส่งอุปกรณ์ทางการแพทย์เพื่อให้ความช่วยเหลือสาธารณรัฐอินเดียในการแก้ไขปัญหาวิกฤตดังกล่าว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตระหนักดีว่าจังหวัดตราดเป็นเมืองที่มีผลไม้เศรษฐกิจจำนวนมากทรงมีพระราชปณิธานตั้งมั่นที่จะสืบสานรักษาต่อยอดโครงการพระราชดำริด้านแหล่งน้ำของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อพระราชทานความช่วยเหลือพสกนิกรให้มีน้ำใช้ในการเกษตรอย่างเพียงพอตลอดปี
ความภาคภูมิใจของชาวจังหวัดตราดในฤดูร้อนนี้คือสามารถปลูกทุเรียนได้ผลผลิตดีมีลูกค้ามารับเหมาซื้อทั้งสวนได้ราคาที่น่าพอใจ ด้วยมีแหล่งน้ำจากโครงการอ่างเก็บน้ำคลองเขาล้านอันเนื่องมาจากพระราชดำริและโครงการอ่างเก็บน้ำบ้านคลองมะนาวอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลไม้รูดอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด เป็นแหล่งน้ำสำคัญในการสนับสนุนปลูกสวนทุเรียนของเกษตรกรในพื้นที่
เมื่อก่อนเนี่ยครับ พื้นที่ตรงนี้เนี่ย มันเป็นพื้นที่สู้รบ แล้วก็ ผมเองนั้นต้องอยู่ชายทะเลทำการประมง ช่วงนั้นเราต้องใช้น้ำในบ่อเรียกน้ำบ่อ ตีสองตีสามเนี่ยครับ ต้องไปแย่งน้ำกัน แล้วก็มาต่อมาเขมร ตั้งแต่เขมรแตกอพยพลงมาอยู่ที่เขาล้านนะครับ เดิมทีเดียวก็มี ช่วงนั้นไม่รู้หน่วยงานรับผิดชอบไม่ทราบว่าชลประทานหรือหน่วยไหนนะใช้ท่อเหล็กมาต่อน้ำไหลตรงนี้ไปใช้ แล้วก็มีการสำรวจ หาพื้นที่ทำอ่าง นะครับชาวบ้านก็บริจาคที่ นะครับพอทำอ่างเสร็จ พี่น้องคลองมะนาวผมเฮเลยครับ มีน้ำใช้ทั้งปี ครับ จนทุกวันนี้ เขาเรียกว่าอะไรมีอยู่ดีกินดี มีสวนทุเรียน
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรชาวบ้านได้ร่วมกันจัดตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ำขึ้นมาเช่นกลุ่มผู้ใช้น้ำบ้านคลองมะนาวที่ปัจจุบันได้เก็บค่าน้ำหน่วยละ6 บาทเพื่อนำเงินรายได้ไว้เป็นค่าใช้จ่ายดูแลอ่างเก็บน้ำให้คงอยู่เป็นสมบัติของลูกหลานในชุมชนสืบต่อไป และมอบเป็นทุนการศึกษาค่าอาหารกลางวันส่งเสริมกีฬาให้กับโรงเรียนบ้านมะนาวรวมทั้งช่วยเหลือผู้สูงอายุ
ผมได้เข้าพื้นที่แหล่งเก็บน้ำ สองที่หลักก็คือ อ่างเก็บน้ำ คลอง ทองเขาล้านนะครับกับอ่างเก็บน้ำคลอง มะนาว ที่อยู่ด้านหลังผมนี้นะครับซึ่งทั้งสองพื้นที่เป็นพื้นที่ควบคุมของนาวิกโยธิน แต่ว่าเป็นโครงการพระราชดำริมาตั้งแต่ปี 2223 นะครับซึ่งปัจจุบันเกษตรกรได้ประโยชน์ มากจากการที่เอาไปใช้ปลูก พืชเศรษฐกิจมีผลแบบนี้เช่นทุเรียนข้างหลังผมนี้นะครับเป็นต้นนะครับ ซึ่ง มีกลุ่มผู้ใช้น้ำ ผนึกกำลังกันอย่างเข้มแข็ง โครงการที่ทำต่อไปจริงๆก็คือการที่ทำท่อส่งน้ำจากอ่างสะพานหินครับให้มาลงอ่างเก็บน้ำ คลองเขาล้านกับคลองมะนาวนี้ ในช่วงแล้งซึ่งน้ำมีน้อยนะครับซึ่งโครงการเนี่ยใกล้เสร็จสมบูรณ์ผมเพียงแต่มาดูว่าโครงการมันเดินหน้าอย่างถูกต้องแล้วก็ตามระยะเวลาที่คาดหมายหรือไม่นะครับคาดว่าภายในสิงหางานจะเสร็จ แล้วก็จากนี้ไปช่วงแล้งของที่ พื้นที่นี้ จะมีน้ำใช้ตลอดปี
สำหรับปีนี้นับเป็นปีที่ 6 แห่งการสืบสานรักษาต่อยอดโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลในการดำเนินโครงการพระราชดำริเพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชนในวงกว้าง
จะเห็นได้ว่าจากนี้ไปจะมีโครงการขนาดเล็กๆไม่ได้ใหญ่โตเหมือนกับ เช่น เก็บน้ำได้หมื่นล้านพันล้านไม่ใช่แต่เพียงโครงการขนาดเล็กเก็บน้ำได้เป็นอ่างพวงเป็นฝาย ซึ่งโครงการเล็กเนี่ยมีข้อดีคือเราสามารถดำเนินการได้เสร็จสิ้นภายในปีเดียวการของงบประมาณก็ง่ายมากไม่ยากมากแล้วก็สามารถใช้กลไกของกปร.เนี่ยช่วยของงบประมาณได้นะครับเป็นต้นกับการระดมทุนจากเอกชนซึ่งก็มีให้เห็นอยู่เนืองๆถ้าทำเป็นโครงการใหญ่อย่างเงี้ยทำไม่ได้แต่ทำเป็นโครงการขนาดเล็กเนี่ยทุกคนจะเข้ามาร่วมมือกันแล้วสงานก็จะเสร็จภายในปีเดียว ไม่ทำให้ดีมากผมยกตัวอย่างเช่นโครงการพระราชดำริที่รัชกาลที่10รับไว้80โครงการที่ผมพูดถึงส่วนใหญ่เป็นโครงการเล็กทั้งนั้นเลยนะครับซึ่งดีมากของภาคกลางเองผมเชื่อว่า10โครงการของรัชกาลที่10จะเสร็จก่อนโครงการใหญ่ที่ติดปัญหาด้วยซ้ำไปนะครับแล้วก็มันจะกลายเป็นประโยชน์เกิดแก่ประชาชนแบบกระจาย
นอกจากการมีน้ำอุดมสมบูรณ์แล้ว วิธีการเลือกทำการเกษตรที่ให้ได้ผลผลิตดีก็มีความสำคัญ ซึ่งองคมนตรีได้น้อมนำโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่และการทำการเกษตรผสมผสานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมาแนะนำแก่ประชาชนด้วย
คือเราพยายามจะบอกว่า เกษตรกรทั้งหลายพยายามอย่าปลูกพืชเชิงเดี่ยวนะ เพราะว่ามันจะเสี่ยงต่อการ อะไรนะ ผิดพลาดในเรื่องการตลาดหรืออาจจะมีภัยพิบัติลงแมลงท่านจะอาจจะเดือดร้อนถ้าปลูกพืชเชิงเดี่ยวขอให้ปลูกเปิดพืชเชิงผสม ซึ่งมันตรงกับทฤษฎีเกษตรทฤษฎีใหม่ของในหลวงรัชกาลที่9นะครับก็พยายามจะส่งเสริมแบบนั้น ซึ่งเกษตรจังหวัดกับผู้เกี่ยวข้องจะเข้ามาช่วยในเรื่องนี้เพื่อให้เกษตรกร อย่าไปยึดโยงหวังแต่กำไรอย่างเดียวแล้วไปกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อทำพืชเชิงเดี่ยวมันจะเป็นหนี้สินพูดง่ายๆแต่ถ้ามีน้ำตลอดทั้งปีแล้วปลูกพืชน้ำน้อยผสมด้วยเนี่ย เขาจะมี อะไรนะความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแน่นอน
ผม กราบเรียนเชิญท่านองคมนตรี
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วค่ะ อีกสักครู่กลับไปพบกับคุณพิมพิมลและคุณวราวิทย์นะคะ ส่วนช่วงนี้ดิฉันอรณิชเพชรวงศ์ศิริลาไปก่อน สวัสดีค่ะ